เลขาว่าดีช่วงยิ่งไม่รู้ยิ่งต้องถาม
เนี่ยแล้วพอคำถามยากๆโยนให้น้อง
อยากมีลูกแต่ไม่อยากมีสามี
คุณยังมีสามีค่ะ
อกหักต้องมีวันลาไหม
ผมชอบคนตลก
แล้วนายกคนเก่าไม่ตลกอะตลกจะตาย
เฮ้ยพูดดีมากเลยเนี่ย คุณคิดว่าชุดนักเรียนจำเป็นไหม
เขาจะไม่ได้คำว่าแฟนจากเราเขาจะไม่ได้คำว่าแฟนจากเรา
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในเลขาว่าดีช่วงยิ่งไม่รู้ยิ่งต้องถาม
เย้
บ้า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  มีค่าตัวไหมวันนี้
ไม่มี
ไม่มีอยู่แล้ว ไม่มีอยู่แล้วเลย
เอาบ้านกลับบ้านเอากลับบ้านดีกว่ากลับบ้านกลับบ้าน
เลยกลับ
คือคอนเทนต์นี้นะคะเป็นคอนเทนต์ที่คิดว่าอยากทำมานานมากๆและในที่สุดบริษัทของเรานะคะก็มีน้องๆฝึกงานแล้วเย้ ซึ่งหลังกล้องนะคะก็จะมีน้องซีนอีกหนึ่งคนนะคะเดี๋ยวขึ้นรูปหล่อเท่ไว้ตรงนี้นะคะวันนี้นะคะจะขอแนะนำนะคะเรามีทั้งหมด3 เจนนะคะเจนแรกนะคะก็คือผู้อาวุโสของเราพี่ป๊อป PONGKOOL ในวัย 42 แล้วก็เจนถัดมานะคะคือเจนที่เป็นวัยทำงานนะคะอายุเฉลี่ยคือ 28 ปี และน้องๆฝึกงานนะคะอายุเฉลี่ยคือ 21 ปี แนะนำตัวหน่อยมีใครบ้าง
สวัสดีครับผมชื่อนายภัครินทร์ลูกคำครับ
โอ้โห
ชื่อเล่นชื่อโฟกัสครับเรียกสั้นๆว่าโฟครับ
ชื่อเล่นพอ
ทำไมมันดูเก่งๆอ่ะ
เรียกยาวๆเรียกยาวๆว่าอะไร
โฟ
ชื่ออาราวีฮะเรียกสั้นๆว่าวีครับผม
สวัสดีค่ะชื่ออิงค่ะเรียกสั้นๆว่า
อิงแหละมึงชื่ออิงเหรอ
แต่จริงๆก็เป็นเด็กฝึกงานของบ้านนู้นนะ
ใช่บ้านคุณโจอี้ภูสิทธิ์
ใช่ค่ะ วันนี้แอบมาค่ะ
แล้วคุณไปดูแลคุณโจอี้ภูสิทธิ์เป็นไงมั่งช่วงนี้
เขาดีดมากเลยค่ะ เขาแบบว่าควบคุมยากอ่ะว่าใช่เขาอินดี้อ่ะ
ควบคุมยากอินดี้ ฝากบอกมันว่ามึงช่วยอย่าเปลี่ยนชื่อไลน์ได้ไหมกูหาชื่อไม่เจอ
อิงหาไม่เจอ
ไอ้เหี้ยประสงค์มั่งดำรงมั่งแล้วทักกูมากูก็ไอ้เหี้ยใครวะ
โอเค วันนี้นะคะเราจะมีคำถามมากมายนะคะที่อยากจะมาถามในแต่ละเจนนะคะว่าคิดเห็นอย่างไรกับคำถามนี้ อยากแต่งงานมีลูกมีครอบครัวไหมเริ่มที่เด็กฝึกงานก่อนดีกว่า
ผมอยากมีนะ
มีลูก
อยากมี
มีเมีย
อยากมีแฟนได้ก่อนตอนนี้จริงๆอยากแต่งงานแล้วก็อยากมีลูกฮะเพราะผมรู้สึกว่าเป็นคนชอบเด็กด้วยแหละมั้งแล้วแบบว่าเอาจริงๆเคยวางโกไว้เล็กๆว่าอยากจะแต่งงานตอนอายุ26
โอ้ใกล้แล้วดิ
แต่ก่อนจะแต่งเราต้องมั่นคงก่อน
ต้องถามว่ามั่นคงคืออะไรก่อน
มั่นคงสำหรับวี่ก็คือทั้งเรื่องการเงินแล้วก็การงานหรือพร้อมทุกๆอย่างมันต้องพร้อมไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดูของเราด้วยเหมือนกันแบบทัศนคติของแม่แล้วก็พ่อที่แบบ มีต่อการจะเลี้ยงลูกคนคนหนึ่งให้เกิดมาอะไรเงี้ย
การมีเงินเนี่ยต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะพร้อมสำหรับการมีลูกของเด็กสมัยนี้
วีว่ามันจะต้องเลี้ยงทั้งเราได้และเลี้ยงทั้งคนในครอบครัวเราได้แบบด้วยปริมาณที่สามารถส่งลูกเรียนแบบได้ตล
อ่า รอฟัง
อดจนจบเรียนเลยอะไรเงี้ย
แล้วอย่างคุณน่ะอยากมีลูกไหม
อยากมีลูกแต่ไม่อยากมีสามี
คุณยังมีสามีค่ะ
อันนี้จริงๆเลยนะจากใจเลยก็คือว่าความรู้สึกเราอะเรารู้สึกอยากมีลูกเพราะว่าเราชอบการที่ได้แบบดูแลใครสักคนนึงแล้วเราก็ชอบการที่เราจะมีเพื่อนที่แบบอะเรากับแม่เหมือนเพื่อนกันแล้วก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากมีเพื่อนสนิทมากๆหนึ่งคนที่เป็นเหมือนแบบออกมาจากเนื้อเยื่อออกเขาเรียกว่าออกมา
อ่า
เนื้อเยื่อ
จากไข่
ออกมาจากเนื้อเยื่อ
ออกมาจาก
เอามาจากไข่
ออกมาจากเลือดเนื้อเชื้อไขของเราอะไรอย่างเงี้ยแบบแต่ว่าพอเราไปมองถึงเรื่องที่ว่าอยากมีสามีอะเรารู้สึกว่าการมีสามีมันแบบผูกมัดมากเกินไปสมมุติถ้าเกิดวันหนึ่งเรามีลูกกับใครคนนึงอะแล้วมันเป็นการผูกมัดเรากับพ่อของเด็กมากเกินไปในยุคนี้ได้ยินคำที่เขาพูดว่าถึงจะไม่ได้เป็นสามีภรรยากันแล้วแต่ก็เป็นพ่อและแม่ที่ดีให้กับลูกเรารู้สึกว่าคำนั้นมันเจ็บปวดสำหรับเราไม่คือถ้าวันหนึ่งเราเจอคนที่เรารู้สึกว่ามันโอเคมากๆอ่ะมันก็คงจะดีไงแต่ณวันนี้เราไม่เจอและเราไม่เคยเจอมาเลยถ้าวันหนึ่งมันมีคนเข้ามาทำให้เรารู้สึกแบบเอ้ยศรัทธาในความรักมากๆอ่ะมันก็อาจจะเปลี่ยนความคิดก็จะเปลี่ยนไปแต่ไม่ได้ปิดโอกาสนะ
อืม ถ้าเป็นของพี่อ่ะพี่จะรู้สึกว่าโดยเชิงปรัชญามันมีคำตอบหลากหลายมากเว้ยแต่ในเชิงวิทยาศาสตร์อ่ะมันชัดเจนมากว่าเราเกิดมาเพื่อผสมพันธุ์และมีลูกนั่นคือหน้าที่ที่เราโดนมอบหมายมาเลยจากแบบธรรมชาติอ่ะแต่ว่าถึงปัจจุบันอ่ะโครงสร้างทางสังคมมากมายที่แม่งบิดเบี้ยวแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบการที่ลูกเกิดขึ้นมาคนหนึ่งมันต้องเจอกับอะไรมากมายเลยแล้วก็ภาวะการแบกรับจากทั้งพ่อและแม่แล้วก็ตัวเขาเองที่ต้องรับกับสังคมอ่ะมันเยอะมากอันนี้โดยส่วนตัวของพี่อ่ะถ้าลูกพี่เกิดขึ้นมามันมีเรื่องที่เขาจะต้องรับโดยที่ไม่แฟร์กับเขามันเยอะหนึ่งคือปัญหาของพี่อ่ะแม่งคือ digital footprint เว้ยที่เขาเกิดมาแล้วเขาต้องอาจจะมีคำถามจากเพื่อนเขาว่า
เอ้ยปัญหาแม่งคืออะไรวะแม่งทำไมมันเป็นงั้น
เนี่ยคือการตัดสินใจสำคัญของพี่ที่พี่รู้สึกว่าพี่ไม่อยากมีลูกเพราะพี่ไม่อยากให้ลูกอ่ะต้องมีมลทินตั้งแต่เด็กของเขา
เราก็จะไม่ได้เห็นเบบี PONGKOOL หรอคะ
นี่ไง
แกเป็นใคร พอมาถึงเรื่องของการแต่งงานใช่ไหมเราก็อยากรู้ว่าคิดว่าเรื่องเซ็กส์สำคัญในชีวิตคู่ไหมไปทางที่ผู้มีประสบการณ์มายาวนานก่อนนะคะ
กลับไปคำถามแรกของพี่เลยว่า <laughs> นั่นแหละวิทยาศาสตร์ธรรมชาติมันสร้างให้เราสืบพันธุ์เว้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเซ็กมันจะสำคัญกับมึงมากฮอร์โมนมันจะป้อนให้เราต้องทำสิ่งนั้นแต่มันจะมีเวลาหนึ่งที่มันจะหวบและหายไปเลยนั่นคือเวลาที่ธรรมชาติบอกกับมึงว่ามึงไม่ใช่วัยสืบพันธุ์แล้วมึงไม่ใช่วัยสืบพันธุ์แล้ว
พี่หมดวัยสืบพันธุ์แล้วเหรอ
พี่ว่าพี่หมดไปพอสมควรแล้ว ความสุขของวัยแบบกลางคนมันเลยมีเรื่องอื่นเรื่องแบบ passion ในการทำงาน passion ในการเห็นคนอื่นมีความสุขอะไรเงี้ยมันเริ่มพักตัวเองไป move ไปเรื่องอื่นอะไรเงี้ยแต่ถามว่าเป็นตัวเองในช่วงเวลาแบบ20-30อะโหมันพลุ่งพล่าน
ในวัยทำงานคุณคิดว่าเซ็กส์สำคัญกับชีวิตคู่ไหม แม่ดูมาก
เนี่ยแล้วพอคำถามยากๆโยนให้น้อง คำถามง่ายๆไม่เอา
สำคัญแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นทุกอย่างของชีวิตคู่อ่ะมันไม่ใช่แบบสูตรสำเร็จของชีวิตคู่ว่ามันจะต้องมีเรื่องเซ็กมาเกี่ยวพันตลอดเป็นสิ่งปกติของคู่รักว่ามันจะต้องมีเพื่อมีลูกหรือว่าอะไรกันไปมันคือการให้ความรักอีกแบบหนึ่งในอีกรูปแบบหนึ่ง
ใช่ใช่เด็กๆว่าไง
ฮัลโหลครับแม่
สำคัญนะมัน คือถ้าให้ขาดก็คือแบบไม่ได้อะนั่นแหละแล้ว
วัยนี้แหละ ที่กูผ่านมาเนี่ยแหละ
คือในรุ่นผมนะยังเป็นช่วงวัยรุ่นอยู่มันไม่ได้มีแบบภาระที่ต้องคิดเรื่องลูกเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็วันๆเนี่ยวัยรุ่นชีวิตอะไร
แล้วน้องอิงล่ะ
สำคัญค่ะก็จริงอย่างที่โฟบอกนะคือเราไม่ได้มีอะไรที่ต้องคิดไปนอกเหนือจากแบบใช้ชีวิตวัยรุ่นให้มันเต็มที่อะไรเงี้ย
เฮ้ยคุ้มอ่ะนะ
ถ้าสมมติว่าเราเจอคนที่รสนิยมไม่เหมือนเราอย่างเงี้ยอันนี้สำคัญไหม
เรียกฉันว่าท่านขุนอย่างงี้ได้ไหม เรียกฉันว่าท่านขุนสิ
มันต้องมีการคุยกันก่อน
อุ้ยแล้วมันคุยกันยังไงอ่ะ
ก็คุยกันเลยตรงๆ
ต้องคุยกันเลย
เด็กรุ่นใหม่คุยตรงๆเลยใช่ไหม
ก็คุยว่าอันนี้ได้อันนี้ไม่ได้นะอะไรเขาเรียกว่าไงนะ consent ใช่ป่ะ
ใช่
มันต้องทุกอย่างต้อง consensual ใช่ไม่งั้นมันก็แบบถ้าคนเขารู้สึกไม่ดีอ่ะมันจะไม่ใช่การแบบ
มันเป็นการเหมือนบังคับ
มีความสุขด้วยกัน ใช่
แล้วสมัยเนี้ยนิยามคำว่าคนคุยยังไงอะที่พี่ต้องถามคำเนี้ยเพราะว่าพี่อะได้ยินศัพท์ใหม่ๆจากเด็กๆเยอะมาก Friend with benefit WWE
แบบอันนั้นมวยปั้มอันนั้นมวยปั้ม
เฮ้ยมันมีจริงๆแล้วก็มีอะไรอีกนะ
Situationship
situationship
ก็คือคนคุย
Situationship
พี่มีไหมคนคุย
หมายถึงตอนนี้เหรอ มีชิบหายเลยนะ คือถ้าเป็นรุ่นพี่อ่ะไม่มีคำอื่นเลยนอกจากแฟนกิ๊กนี่คือมาหลังมาตอนแบบม.ปลายแล้วอะนอกจากแฟนตอนนั้นก็จะมีแบบเมีย ในตอนนั้นอะความสัมพันธ์มันก็ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากคือถ้ามีแฟนแล้วจะมีคนอื่นอะเขาก็จะมองว่าแบบมึงก็มีชู้ก็แค่นั้นเอง
ก็คือมีแค่เพื่อนแฟนเมียผัวชู้
มีแค่นั้น
ก็คือตรงๆเลย
ใช่
ทางนี้เป็นไง
สำหรับวี่นะมันคือคนที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ต่อไหม feel แบบว่ายังไม่มั่นใจอะเรายังรู้สึกว่าโอเคเราอาจจะแค่ดูใจกันไปก่อนแต่สำหรับวี่ถ้าสมมติเราเลือกที่จะจัดว่าคนนี้คือคนคุยแล้วมันจะไม่มีการพัฒนาไปต่อ
แต่ถ้าในฝั่งพี่อะคำเนี้ยพี่ได้ยินครั้งแรกนะจากอิง จริงๆ
เอาแล้ว
<laughs> คนคุย
มันอันนี้คือเพื่อนใช่ไหมอันนี้คือแฟนใช่ป่ะ
อืม
หลังจากเพื่อนปุ๊บมันจะมีเส้นแบ่งไปยังสองทางแล้วว่าจะไปเพื่อนต่อหรือว่าจะไปแนวโรแมนติกถ้าไปโรแมนติกปุ๊บมันจะไปชนกับคำว่าคนคุยก่อนแล้วค่อยไปถึงคำว่าแฟน มันคือเป็นขั้นขึ้นไปอะไร
อ๋อ แปลว่าคนคุยมีหลายคนได้
แล้วแต่คนจะนิยามนะอย่างอิงอะไม่ได้เขาเรียกว่าไงอะบางคนคุยก็คือคุยจริงๆนะคุยไปเลยอะไม่ได้คบมาครึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลิกคุยกันไปอะไร
แล้วสิ่งที่คนคุยจะไม่ได้จากเราคืออะไร
เออ
สถานะเขาจะไม่ได้คำว่าแฟนจากเราเขาจะไม่ได้คำว่าแฟนจากเรา
โอ้ย
Fun fact คำว่าคนคุยที่ซับซ้อนแล้วยังมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกอย่าง FWB หรือ Friend with Benefit ที่คบหาเพื่อผลประโยชน์ทางร่างกายไม่มีการผูกมัดกัน แต่ต้องได้รับการยินยอมทั้งสองฝ่ายนะ และส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นเมื่อทั้งสองคนโสดด้วยล่ะ เลขาก็มี FWB นะ แต่ของเลขาคือ Friend with Buffet เย้ ความสัมพันธ์แบบใหม่ล่าสุดเลยก็คือ situationship ทำเราปวดใจมาก เพราะสถานะเนี่ยเหมือนจะชัดเจน แต่การกระทำและความรู้สึกไม่สามารถขยับไปถึงคนรักกันได้ <laughs> อีกชื่อหนึ่งที่ได้ยินแล้วแปลกใจสุดๆก็คือ WWE ชื่อคล้ายๆมวยปล้ำใช่ไหมล่ะ แต่เมื่อเทียบกับความสัมพันธ์แล้วเจ็บจี๊ดเพราะเราเนี่ยตกอยู่ในสถานะที่ต้องคล้อยตามไปกับอีกฝ่าย จากการกระทำที่เหมือนคนรัก แต่ไม่ใช่เรื่องจริง มันเป็นแค่การแสดงเท่านั้นเอง <laughs> อัปเดตสถานะหัวใจเลขาล่าสุด ไม่เป็นทั้งหมดที่พูดมาเลยค่ะ แต่มันคือ relationship หรือความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นอะไรเลย แค่ส่ง reels ใน IG ให้กันทุกวัน เขาไม่ได้มีใจสินะ เขาแค่มีเน็ต <laughs>
ความรักมันก็ต้องมากับความเชื่อ
อืม
ไม่สำคัญเลย ศูนย์เต็มแสนแล้วสำหรับพี่นะดวงไม่มีแบบไม่มีความสำคัญแล้วรู้สึกว่าเป็นบั๊กด้วยสมมติไปดูบอกว่าเดือนนี้นะให้ระมัดระวังบริวารจะหักหลัง
อืม
จับตามองเลยจับตามองเลยในความรู้สึกเรารู้สึกว่าตั้งแต่เกิดมาเราอะพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเราเองด้วยมือเราเองด้วยครอบครัวด้วยอะไรเขา support เราอะเพลงไม่เคยขึ้นอันดับหนึ่งเพราะว่าอ๋อเป็นเพราะว่าชื่อเพลงไม่เอาไปผูกดวงอะไรเงี้ย
อ่า
อาจจะมีสลักจิตที่แอมเอาไปดูหมอหน่อยแต่ว่าเราก็ยังเชื่อว่าสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ว่ามันเกี่ยวข้องกับความรู้สึกของคนที่ฟังแค่นั้นเอง
<laughs> อืม
อืม
เด็กสมัยใหม่เขามูกันไหม
ก็เปลี่ยนชื่ออยู่นั่นน่ะถาม
ที่ข้อมือนะคะ
ก็
เออ
สำหรับอิงอะถามว่าสำคัญไหมสำหรับอิงมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นแต่ที่ทำอะเพื่อความหวังมันเป็นเหมือนสิ่งที่คอยยึดเหนี่ยวให้มีแบบความหวังอะไร
อ่าน้องอิงก็คืออยู่ในหมวดที่เชื่อเลยไหม
ไม่
ฉันไม่เชื่อฉันเห็นเธอมานั่งไปดูกันขับรถไปโคราชกันน่ะ
ไม่มันเป็น เนี่ย ไม่ใช่ก็วันนั้นมันต้องไปช่วย
คุณกลับมาคุณโอ้พี่แม่นพี่โคตรแม่น
ไม่คือน่าอัศจรรย์ใจบางอย่างอะ
ที่เขารู้โดยที่
อ่า
ที่เขารู้
เราไม่ได้บอกอย่างนี้หรอ
มันบางทีมันน่าอัศจรรย์ใจอย่าง
แล้วคุณน่ะ
สับสนในตัวเองมากเพราะว่าณปัจจุบันอะเป็นคนที่ไม่ดูดวงเลยไม่ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วณปัจจุบันนะแต่ว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่เด็กจนโตอะด้วยความที่แม่เราอะเป็นแบบคนที่แบบดูดวงตลอดเราก็ต้องยอมรับว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราได้ยินประสบการณ์จากแม่มาเฮ้ยบางอย่างมันก็เกิดขึ้นจริงว่ะเราเชื่อในปรากฏการณ์ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะเพราะเรารู้สึกว่าโอเคมันแบบเป็นสิ่งที่ก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจหลายๆคนแต่ว่าตัวเราเองอะยังไม่ได้เชื่อ ไปสู่คำถามที่อินเทรนด์มากๆในยุคนี้นะคะนั่นก็คือคุณคิดว่าชุดนักเรียนจำเป็นไหมสำหรับยุคนี้น้องนักศึกษาก่อนได้เลยเพราะว่าเพิ่งผ่านจากการเป็นนักเรียนมาสดๆร้อนๆ
ถามว่าจำเป็นไหมช่วงนึงมันอาจจะเป็นการบอกว่าเรากำลังทำอะไรอยู่อะไรอย่างงี้ป่ะบอกว่า
เป็นเหมือนอาชีพอะเป็นเหมือนอาชีพของเรา
ถ้าถามว่าจำเป็นไหมมันอยู่ที่ว่ายุคสมัยตอนนี้มันแบบเราต้องการอะไรมากกว่าวิว่าอย่างข่าวที่ออกไปอะไรเงี้ยวิว่าผู้ใหญ่นะใช้คำผู้ใหญ่อะไรกันผู้ใหญ่อาจจะนำเสนอและให้คำตอบที่ไม่ถูกจุดมันจึงทำให้นักเรียนน่ะไม่เข้าใจใช่
อ่า ไม่เข้าใจ ท่านโฟ จ่าโฟ
คือในความคิดผมไม่ได้มีปัญหากับชุดนักเรียนนะแต่ถ้ามองในมุมของคุณครูหรือคนที่แบบเป็นคนดูแลเราผมว่าชุดนักเรียนมันทำให้เขาสามารถดูแลเราได้ง่ายมากขึ้นจะได้รู้ว่าเราอยู่โรงเรียนนี้หรือเปล่าหรือแบบจะได้รู้ว่าเราโดดเรียนหรือเปล่าถ้าเราออกไปด้านนอกอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวผมไม่ได้ติดเรื่องใส่ชุดนักเรียนเพราะว่าถ้าใส่ชุดไปเวทอะไรเงี้ยผมก็คิดไม่ออกว่าจะใส่อะไรผมก็หยิบไปใส่ชุดนักเรียนมาอะไรเงี้ยง่ายดีครับ
อ่า อ่า
พี่อ่ะเคยคิดว่ายูนิฟอร์มอ่ะมันจำกัดเราทุกคนไว้ในเป็นแบบเป็น category อ่ะคนนี้นักเรียนคนนี้
อ่า
นักศึกษาคนนี้ครูอาจารย์อะไรเงี้ย
ความสำคัญของมันพี่ว่ามันเป็นเรื่องนี้แหละแต่ว่าควรมีการทบทวนไหมพี่ก็ว่าก็ลองทบทวนดูได้ถ้าในเมื่อเหตุผลที่เด็กพูดมามันเป็นเหตุผลที่เราฟังแล้วยังอ๋อโอเคเฮ้ยมีเหตุผลผู้ใหญ่ก็ควรต้องมีเหตุผลในการถกกันอย่างอารยะอ่ะเราตั้งคำถามเลยทำไมต้องเป็นสีขาว
อืม
สีขาวเปิดชิบหายเลยกูลงไปเตะบอลก็มัน
อ่า
เลอะเปิดชิบหายเลยถ้าเราจะต้องยกเลิกชุดนักเรียนคำตอบมันก็สามารถหาได้ในโลกใบนี้อยู่แล้วอเมริกายุโรปเมืองที่เขาไม่ได้ใช้หาคำตอบมาให้เด็กหน่อยในยุคปัจจุบันน่ะเราสามารถพูดคุยกันอย่างอารยะได้มันจะได้ตอบโจทย์ทั้งหมดแล้วก็สร้างกฎระเบียบใหม่ขึ้นมาแค่นั้นเอง
อืมน้องเป็นคนที่ชอบยูนิฟอร์มมากน่าจะเป็นคนที่แบบคล้ายๆจ่าโฟก็คือแบบขี้เกียจอะขี้เกียจ
แต่ไม่อยู่ดีมึงเป็นจ่าโฟวะ
<laughs> คือขี้เกียจคิดว่าแบบวันนี้ต้องใส่อะไรแต่ว่าถ้ามองถึงสิ่งที่เราต้องการในสมัยก่อนกับณตอนนี้ที่เราอ่านคอมเมนต์มามันมีเรื่องนึงที่ความต้องการของเด็กกับเราในยุคนั้นตรงกันก็คือเราอยากให้มีความเสรีในการแบบไว้ทรงผมเสรีภาพทางร่างกายอ่ะบางทีมันคือเกี่ยวกับร่างกายเราทรงผมเล็บหน้าอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ยังมั่นใจในคำตอบของเรานะว่าเรารู้สึกว่ายูนิฟอร์มอะจำเป็นต่อนักเรียนนักเรียนอะคือวัยที่มันยังไม่ถึงอายุ
อืม
18 ปีถูกไหมยังไม่บรรลุนิติภาวะ การดูแลตัวเองในสังคมอะสมมุติเกิดเหตุร้ายยูนิฟอร์มอะมันเป็นตัวกำหนดวุฒิภาวะของเราหรือการที่จะได้รับการดูแลอันดับแรกอะนึกออกไหม
ชุดนักเรียนอ่ะพี่ไม่แน่ใจในความสำคัญของมันแต่สิ่งที่สำคัญในวัยที่เด็กๆจะต้องเรียนอ่ะสิ่งสำคัญคือกฎและระเบียบกฎเกณฑ์และระเบียบมันจะทำให้คนมีตรงกลางร่วมกันอ่ะ
อืม
แค่นั้นเอง
Fun Fact เครื่องแบบชุดนักเรียนของไทยเริ่มใช้ครั้งแรกเมื่อสมัยรัชกาลที่ 6 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมระเบียบวินัย สร้างความสามัคคีของนักเรียน และไม่มีการแบ่งแยกชนชั้นวรรณะ โดยเครื่องแบบในยุคนั้นจะเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาว และกางเกงสีดำเรียบง่ายสำหรับเด็กผู้ชาย ส่วนเด็กผู้หญิงจะเป็นเสื้อเบ้าสีขาว และกระโปรงสีดำ ในปัจจุบันรูปแบบและสีก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลา โรงเรียนเอกชนหรือนานาชาติก็จะมีเครื่องแบบที่แตกต่างกันออกไป ตามกฎระเบียบของโรงเรียนนั้นๆค่ะ
เมื่อกี้เราแบบโหมีแต่เรื่องแบบซีเรียสฉะนั้นนะคะเราก็จะไปเรื่องแบบของกินบ้าง กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่มันแปลว่าอะไรคะ
Search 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 Google Google จบจะมาถามเพื่ออะไร
ไม่อยากรู้ความคิดเห็นของแบบหลาย ๆ คนไงคะว่าอ้าวน้องอิง
คือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาจะทำของหวานเนี่ยมันต้องใช้เวลานานมาก
อ่า
แล้วก็ต้องใช้วัตถุดิบเยอะ
อืม
ลองดูพวกเรื่องแบบอ๋อเจ้าอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
ท้าวทองกีบม้าเนาะเวลาจะทำของพวกเนี้ยมันต้องใช้ไข่เยอะมาก
บุพเพ
อื
ต้องใช้เวลา
อ่า
มอืม
ต้องใช้ความอดทนเพราะฉะนั้นของที่ต้องใช้ความอดทนต้องใช้เวลาทำเนี่ยจะถูกเป็นเครื่องบรรณาการให้เจ้าขุนมูลนายสมัยก่อน
อ่า
เพราะฉะนั้นนะคนที่ไม่มีโอกาสได้ทานนะคะจะเป็น
ไพร่
ชั้นชนชั้นล่างลงมาใช่
อ่า อ๋อก็เลยกินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่
ผมว่าคนไทยแบบติดแบบว่ากินกินคาวแล้วต้องล้างปากด้วยของหวาน
เหมือนเออ
เออ
แล้วพอไม่กินแล้วมันก็แบบเอามาแบบเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
คุณคิดเห็นยังไงกับกระเพาะของคาวและกระเพาะของหวานมันคนละกระเพาะกัน
ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
เออมันคือเรื่องจริงนะ
Fun Fact จริงอย่างที่น้องอิงได้อธิบายมาเลยนะคะ แต่เลขาขอเสริมนิดนึง ในอดีตนั้นน้ำตาลถือเป็นของหายากและราคาแพง คนที่มีกำลังซื้อหรือชนชั้นสูงเท่านั้น ที่จะได้กินอาหารที่มีรสชาติหวาน แต่ต่อมาเมื่อคนธรรมดาสามารถเข้าถึงได้ จึงได้เริ่มมีการปรุงอาหารที่มีรสชาติหวานมากขึ้น ดังนั้นรสชาติอาหารนะคะ จึงมาพร้อมกับสัญญาทางชนชั้นด้วย โดยสำนวนที่ว่ากินคาวไม่กินหวานสันดานไพร่ก็ให้อีกความหมายหนึ่งว่ารสชาติของความหวานคือสถานะทางสังคม ไม่ใช่แค่รสชาติของอาหารซะทีเดียวนะ
ช่วงสุดท้ายของเลขาว่าดีในวันนี้นะคะ ก็จะมาถามในเรื่องของการทำงาน คือมีคำถามหนึ่งที่พี่กำลังจะบัญญัติลงไปในกฎระเบียบของ PONGKOOL24 อกหัก ต้องมีวันลาไหม คือในกฎหมายมันก็จะมีลาป่วยใช่ไหม ลาพักร้อน ลาคลอดลากิจ
ลากิจ
แล้วถ้าอกหักอ่ะ ถือว่าเป็นลาอีกประเภทหนึ่งเลยได้ไหม ลาอกหัก
อิงว่าถ้าเป็นการทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยอิงว่าไม่ต้องมีมันคือการมาเดินทางมาทำงานกับเพื่อนและครอบครัวอย่างนั้นอะมันเลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบจะต้องไปอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออมันคือการฟื้นฟูในอีกรูปแบบหนึ่ง
ก็อาจจะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเจ้านายว่าแบบ เขาแบบเห็นด้วยไหมกับสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นการที่เราลาไปอยู่คนเดียวมันอาจจะฟุ้งซ่านกว่าการที่เรามาทำงานก็ได้ใครจะไปรู้อะไรเงี้ยเราทำงานอย่างนี้เราได้เจอผู้คนเราแบบอาจจะได้คำแบบปรึกษาที่ดีขึ้นก็วิว่าเอาจริงๆก็เป็นไปได้ก็มาดีกว่าไม่ลา
อ่า
แต่พี่ขออนุญาตเสริมว่าในบางที่อ่ะการทำงานมันไม่ใช่แบบนี้ไง
อืม
ในบางที่สมมุติว่าการทำงานคุณคือ คีย์หน้าคอม call center เหล่านั้นมันมี routine ที่แตกต่างกันไปอ่ะ
ยากถ้าจะให้ออกมาเป็นกฎทางบริษัทพี่ว่ามันออกมาเป็นกฎแบบนั้นไม่ได้แต่แบบที่พี่บอกว่าดุลพินิจของเจ้านาย
หรือเอาอกหักอะไปรวมในลาป่วยไหม คือการอกหักก็คือการป่วยอย่างหนึ่งนะ เราอาจจะผ่านการร้องไห้มาทั้งวันทั้งคืน ตาบวม จมูกตันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สามารถลาป่วยได้
อ๋อร้องไห้จนป่วย
ถ้าถามในเชิงของบริษัทว่าแล้วคุณจะเขียนระบุไว้ได้ลาได้กี่วัน
จนกว่าจะ move on
โอ
<laughs> เราทำงานกันแล้วเลย
้ ไม่เราว่าลาป่วยอะมันก็น่าจะประมาณแบบ2-3 วันก็จะด้วยร่างกายก็จะกลับมาดีขึ้น
แล้วของอุ๋ยล่ะ
น่าจะเหมือนพี่ปิมบอกค่ะอยู่ในแบบลาป่วยเพราะป่วยใจอ่ะเราอาจจะไม่ได้โฟกัสการทำงานขนาดนั้นแต่ถ้าสมมติว่าทำงานอย่างเงี้ยมันก็จะมีเพื่อนแล้วเราก็จะลืมชั่วขณะไปแต่ถ้าสมมติว่าเราไปอยู่คนเดียวอ่ะมันคือการฟุ้งซ่านแต่ก็อย่างที่พี่ป๊อปบอกค่ะบางที่เขาไม่ได้ทำงานกันอย่างเรา
อ่า เออเขาอาจจะไม่ได้ใกล้ชิดกัน
เขาคืองานใครงานมัน ใช่รู้สึกว่าอยู่ในลาป่วยก็ได้วันที่ใจเราพร้อมมันก็จะกลับมาแบบเต็มที่อีกครั้งหนึ่ง
ขอคำถามสุดท้ายสำหรับ
ยังพี่ยังไม่ได้ตอบเลย
อ๋อขอโทษขอโทษ
พี่ยังไม่อนุมัติหรือเปล่ายังไม่ได้บอกเลย
ขอโทษ
พี่รู้สึกว่าถ้าสมมติเป็นบริษัทของเราอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอกหักหรือเรื่องของครอบครัวไม่ต้องถึงกับอกหักนะเรื่องอย่างแบบเนี่ย <laughs> อย่างที่ทีมเรา ผมไปดูใจปู่ครับเงี้ย มึงก็ลาได้ในความรู้สึกเรารู้สึกว่าอย่าทำงานโดยที่ทิ้งใครไว้เบื้องหลังอะอย่าทิ้งแบบครอบครัวไว้เบื้องหลังอย่าทิ้งแฟนไว้เบื้องหลังเรารู้สึกว่าการทำงานที่ดีที่สุดคือการที่คุณ balance ชีวิตตัวเองได้ว่าไม่ว่าจะเป็นงานเรื่องส่วนตัวหรือว่าครอบครัวอะไรเงี้ยมันต้องผสมผสานไปด้วยกันถ้ามีปัญหาอะไรอะลาได้เลยแล้วก็เท่าที่เห็นมาก็คือก็ไม่ไหวต่อยมาทำงานก็เป็นภาระเพื่อนร่วมงานก็ต้องนั่งปลอบต้องแบบโอ้ กลายเป็นว่าทำงานไม่ได้ทั้งบริษัท
พี่ทำงานไม่ทั้งบริษัทเพราะว่าพี่มานั่งฟังเรื่องของน้องค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
<laughs>
แล้วถ้าเป็นเล็บขบนี้ลาได้ไหม
อุ้ยเจ็บนะเจ็บนะ
ดึงให้ขออนุญาตดึงให้
ไม่เล็บ
ขออนุญาตถ่าย TikTok ด้วย อ่ะ
โอเคคำถามสุดท้ายของวันนี้นะคะ อยากจะถามทุกคนว่า ไม่เอาคนที่เป็นนักการเมืองตอนนี้นะเป็นแบบเป็นคนดัง
โอเค
พี่ก่อน
โอ๊ตปราโมทย์ จริง
<laughs> ทำไมอะคะ
เอางี้มันเป็นคนตรงไม่คดโกงแต่จะบอกว่ามันคือคนดีไหมพูดได้ไม่เต็มปากพูดได้ไม่เต็มปาก
<laughs>
ถ้าจะนับด้วยความคนดีอะไรเนี่ยเราไม่รู้แต่ว่าถามว่าบริหารเป็นไหมบริหารเป็นมีแนวความคิดที่แบบเชื่อใจได้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นนักธุรกิจได้เป็นนักสังคมได้
อืม ใช่
ของน้องนี่น้องให้พี่ว่านเลย
โอ้โห อันนั้นเป็นนักการเมืองได้
<laughs> พี่ว่านเป็นคนที่แบบว่าเขามีวิธีการพูดที่มันสามารถทำให้เราแบบ
ไม่ตายไหม
ไม่ช็อตไมค์พี่ว่านคือไม่ช็อตไมค์
บอกไม่ตายไหมไปไม่ช็อตไมค์อีก
อันเดียวกัน
อันเดียวกันเหรอ
พี่ยังไม่อัปเดตอะ
สมมุติแบบนักข่าวจ่อไมค์ไปที่คนไหนแล้วเขา
ไม่ช็อตอะ
อันนั้นว่าแบบเอ้ยช็อตใหม่แหละ
อ๋อเหรอ
ไม่ตายไหมมันเป็นของคนแก่ คนแก่ พี่อุ๋ย
พี่ป๊อป
<laughs> เดี๋ยวนะโอ๊ตว่านป๊อป กูบอกให้เลยเตรียมตัวย้ายประเทศกัน
เพราะแบบจากการใกล้ชิดการทำงานเนี่ยถ้าสมมุติว่าเปรียบพี่ป๊อปเหมือนพ่อจะเป็นพ่อที่มีหัวทันสมัยอะมีทั้งความคิดทั้งใหม่และเก่าแล้วแบบเหมือนเขา balance ให้มันอยู่ตรงกลางแล้วแบบทำให้เราดำเนินชีวิตไปได้แบบก็ไม่ปิดกั้นสิ่งใหม่แล้วก็ไม่ได้ตัดสิ่งเก่าออกไปแต่เขาแค่จะหาวิธีการที่แบบ
อ่า อ่า เฮ้ยพูดดีมากนะเนี่ย
พูดนี่ อุ๋ย อุ๋ยสนใจเป็นเลขาพี่ไหม
พี่ป๊อปเขาแค่จะหาวิธีการตรงกลางแบบจะไม่เปลี่ยนใครแต่เขาจะหาวิธีการตรงกลางให้สองคนนี้อยู่ร่วมกันได้
เออ
เอ้ยแต่อิงเคยอยู่ในที่พี่ป๊อปเขาบริหารประเทศที่มี12คนมาแล้วนะ The Voice ไง
The Voice
เป็นไง
รู้สึกว่าเป็นทีมที่แบบเป็นที่ที่อบอุ่นมีการบริหารจัดการที่ดีอ่ะ
แสดงว่าน้องอิงก็คิดว่าพี่ป๊อปก็เป็น
ใช่
นายกคนต่อไปได้
เขาไม่มีความกดดัน
พี่ป๊อปไม่เผด็จการนะพี่เออใช่
อ่า โฟอ่ะ
ผมว่านนทนนท์ก็ได้ครับพี่นนท์
นนท์
ผมชอบเขาแบบเขาเป็นคนพูดเก่งอะแล้วก็
อืมอืม
คนตลกเลยผมชอบคนตลก
แล้วนายกคนเก่าไม่ตลกอ่ะตลกจะตาย
วิว่าพี่โน้ตอุดม
เออ
เออ
เพราะว่าจริงๆถ้าเราดูเดี่ยวเนี่ยเราจะเห็นว่าวิธีคิดของเขามาอยู่แล้วหลายๆรอบอะไรเงี้ยวิว่าเขาสามารถทำให้คนทั้งเชื่อใจแล้วก็วางใจกับเขาได้แล้ววิก็เชื่อว่าเขาไม่น่าจะคดโกง
โอเคค่ะขอบคุณทั้ง3เจนของเราในวันนี้นะคะเย้
ครับผม
บอกอีกทีนึงว่าคำตอบทุกอย่างอ่ะมันเป็นคำตอบที่ผ่านจากประสบการณ์ของบุคคลนั้นๆมาด้วยนะมันเป็นความคิดและก็ทัศนคติของต่างคนอ่ะมันต่างที่มาต่างประสบการณ์มันก็จะมีคำตอบที่แบบไม่เหมือนกันวันนี้ที่มาทำคลิปนี้เพราะว่าอยากให้ได้เห็นแบบหลากหลายมุมมองแล้วก็เราอ่ะรู้สึกว่าเราอยากให้ทุกๆคนที่มีความคิดเห็นไม่ตรงกันอ่ะสามารถคุยกันได้แบบนี้
อืม
ยอมรับความคิดเห็นของอีกฝ่ายหนึ่งได้เฮ้ยมันจะได้แบบรู้สึกแบบกว้างขึ้นนึกออกไหมแบบเราอ่ะจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่เคยคิดมุมนี้มาก่อนเลยอ่ะลองฟังอีกมุมนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะแล้วพบกันใหม่ในเลขาว่าดีเทปหน้านะคะถ้าเกิดคุณชอบคลิปแบบนี้นะคะอย่าลืมบอกพวกเราด้วยนะคะเดี๋ยวพวกเราจะมาตอบคำถามอีกนะคะหรือถ้าใครมีคำถามอะไรก็ถามมาได้เลยค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย